น้ำเกลือเค็มปี๋ไง
ล้างจมูกลูกใช้น้ำเกลือไม่ได้ใช่
เอามา
ไม่เล่นครับ
เอาเหรอ
อืม
เอาเหรอ
ไม่ว่าอันตราย
อืม
อ่ะอารันมาดูเร็ว
มาเจ๊จะฉีดแล้วนะ
มาดูเร็ว
อ่ะดู
อย่าอย่า เอ๊ะ
ฮึ
ทำไมมันจะออกจมูกออก
เก่งไหม เจ๊เก่งไหมติตีทำบ้าง
ไม่ทำ
อืม
จะทำกลับได้ ไม่ทำอย่าพึ่งแม่อย่าพึ่งทำ
แล้วติตีไปโรงพยาบาลไหม
ไม่ไปแล้วก็พื้นไป
ให้พี่พยาบาลเอาน้ำมูกออก
มันไม่เจ็บขนาดนี้
แล้วห
แล้วก็พื้นออกมา
นูไปล้างจมูกที่โรงพยาบาล
พื้นออกมา
อ๋อน้องสั่งขี้มูกเองเหรอไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วเหรอ
ไอ้โอ้ย
เอาหลอดหล่นอ่ะ อ่ะ อ่ะฮือยังไงอ่ะน้องทำ
ต้องพื้นแบบนี้
อ๋อน้องฮือสั่งขี้มูกได้น้องไม่ไปโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม อ๋อน้องสั่งขี้มูกเป็นอ่ะฮือ โอ้เก่งเขาบอกเขาฮือได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลอ่ะ
ใช่ ใช่ถือเอง
ฉันฮือเอง
ใช่
นี่เจ๊ล้างจมูก
อาปาก
อ่าอ่า
แล้วก็อาปาก
เออ
เจ๊ทำอยู่
จ้ะเดี๋ยวอลันทำบ้าง
ไม่แล้วก็พื้นออกมา
อ๋อเขาฮือออกมา
ไม่ต้องหาคุณหมอด้วย
โอ้ เขาเก่งเนาะเขาฮือได้เอามาฮือฮะมาฮือมาฮือ มามามา แล้วเขาก็กินยาง่ายอ่ะฮือ อ๋อเขาฮือเองเขาบอกว่าเขาไม่ต้องหาคุณหมอแล้วมาเก่งเก่งจะหายละเก่ง
น้ำมูกไม่ได้เยอะขนาดนั้นเหรอ
เก่งเก่งจะหายละกินยาด้วยใช่ไหมแล้วก็กินข้าวเยอะให้แข็งแรงใช่ไหม
ขยันมาจังเลย
โอ้โหเก่ง